ไม้แท่งบ่ ไผ่แท่งบ่ อัน น้ำแหละ
นะครับ
น้ำ
วิชาทหารที่เราฝึกมานะครับ ฝึก เขาเรียกว่าฝึกท่าประกอบอาวุธนะครับ ยกยกยกซ้ายปัดขวาแทงไกล ยกขวาปัดซ้ายแทงใกล้เนี่ย นี่ครับวิชาทหารนะครับ ตีด้วยพันท้ายกระแทกด้วยพันท้ายปืน
แทงแทง
แทง ลอยวันนี้แขนลอย ปัดซ้ายแทงใกล้ปัดขวาแทงไกลแทงเข้าไปลูกพี่ใจได้หยุด
เออลองวางเบิ่งแนวว่ามันพอดีบ่
เออเอา
วางวางลองวางเบิ่งจาก
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งเพื่อนนะครับ เพื่อนครับเพื่อนก็ไปนั่งกลุ่มด้วยกันเพื่อน
อันนี้
เพื่อนว่าปิดปีใหม่ หมู่พากันอยู่ครอบครัวเบิร์ดท่านเหงา เพื่อนเลยว่ามาเอาเราออกดีกว่า สมพอขี่อยู่ไกลๆนะเมาน้ำ ฮูฮาแล้วฮูฮาแล้ว
อะไรนี่ครับไอ้ หัวหน้าเขาสอบมาบ่ดิ
หุบหมูป่าต้องลุกเป็นไฟ ตรงขึ้นไปก่อนตรงขึ้นไปก่อน ออกขวานิดนึง เออหัก อีกนิดนึงดิจังหวะที่มันกระแทกขึ้นอ่ะดึงมาด้วยดึงมาด้วย ไม่ได้มันชัน เออ กระแทกปึ้ง
ต้องได้ ลงดันเรา
ฟึด
เอาลงก่อนเอาลงก่อน
กำคัดลงขึ้นดิ
เออหลักกำคัดมันลงก่อน
เออก็กระแทกขึ้นมาปึ้งเดียวแล้วก็ปั่นขึ้นไปเลย
เสียงหน้ากันด้วย
เดี๋ยวระวังมันหงายแค่นั้นเอง เฮ้ยเขาขี่กันไม่เกินนาทีนะตรงเนี้ย
ระวังเด้อเสียดีเด้อ
งานอยู่
ระวังนะ
ลงรถเข็นเดินเข็นเออ
อืม
สุดหนาสลั่นมาดิ
โอ้ยสองนาทีแล้วเอาละ สองนาทีแล้ว
เปลือง memory เหรอ
เปลืองเมมแล้วสองนาทีละ
เอาไง
เอาซ้ำนี่ละ
ปล่อยเบรกหน้าครับปล่อยเบรกหน้า
เราไม่ต้องแตะเบรกหน้าครับ
ยกยกยก ยกล้อกันยกล้อกันยกล้อหนามันดิกัน อุ้ย
เดี๋ยวว่างเดี๋ยวว่าง
เว้ยอย่าเกียร์ว่างเด้อป๋าเด้ออย่าเกียร์ว่างเด้อ
ได้ได้ได้
ตามมาได้
เดี๋ยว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 ขอไปเหยียบต้นไผ่ก่อน
ไปครับให้ได้ โอเคโอเค
เป่าผู้ใดวะ
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อร้อยแล้วไปดึงข้างบน เราเดียวเท่านี้ไหม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตั้งตรงก่อน
ได้แล้วนี่ละพักมั่นถูกต้องแล้ว
เอาร้อยไปดึง พาก่อนป๋าพาก่อน เอาขันเอาไว้เนี่ย
ใช้เวลาคันละสองนาทีนะครับ ไม่ยังละโอน
นั่นเดี๋ยว ยังหลบด้วย ยัง นั่งสเพียบด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูทหารมาเด้อเยอะกูทหารมามาเด้อมาที่
อย่าย่ำอย่าย่ำ อย่าย่ำอย่าย่ำ
ได้ปะปะที่ไหนปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถบ่คือมือทางแล้วอันนี้นี่นะครับ
เอาดีๆเด้อ
ต้องหาเกียร์ว่างก่อน
แล้วถ้ามันบ่ติด รถแข่งเนี่ย
เจ้าว่าไปตัดออกโลด
ปกติเราจะขึ้นทางนี้นะครับ แต่มันชันเกินไป
รีบการแล้ว
เอาสั่นเลยขึ้นเลย
รีบครับขึ้นเลยเอาก้อนจานเลย
อ้น
ดึงดึงไว้
ไปอ้น
ดึงแล้วดึงแล้วแล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขึ้นรถเมื่อไหร่
เอาเชือกออกเลยก็ได้มั้งนี่
เดี๋ยวเอามันพ้นหมองนี้ก่อน ปลาไปคนนะปลา เกียร์เข้าเกียร์ไปครับนี่
บ่ได้จะเฝ้าเขาไหมล่ะ
เอาวะ
ให้เกี่ยวว่างอยู่
เอาติดเครื่องก่อน
บ่ได้บ่ได้
เสียงแสบแก้วหูมาก ถอดเชือกเลย
หาเกียร์ว่าง
เป็นไงครับพี่บุ๋ม
ปลาไปโม่เกียร์ไหม
จิ๊บจิ๊บโอ้ยขึ้นทางนี้
จะขึ้นทางนี้ป่ะ
ขึ้นแล้ว
นิดเดียว
เชือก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 
ไม่
ท่านไงอยู่นี่
ข้อศอกหมาจงเจริญ
พี่เปิ้ลจับจับฝั่งนั้นนะ
ขึ้นแหละ
ยกค่อยๆยกล็อกก็ได้
ข้อศอกหมาจงเจริญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้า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 
ป้าป้าป้าปล่อยเลยผมคนเดียว
ฝั่งฝั่ง
เดี๋ยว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 
สวยสวย
เอามานี่เชือกมานี่มันตรงมานี่ละ
รอบหน้าเราขี่ลงดีกว่าเนาะ
หาทางงานอีก
ผมแมนขี่ลงเราไปขึ้นวัดซ้ำให้ดินเอาไหม
บ่บ่ขี้ขึ้นนี่แหละม้วนแล้วนี่ไอ้ว่าม้วนเลยดิ
จะได้แล้วป้าจะได้ที่แล้ว
สวยสวย
เยี่ยม ขึ้นมาถึงที่เลยก็ได้
คนนำมาอีกคนเดินมา
คนคน พอพอ หักมาทางนี้
ยกหน้ายกหน้า
กำลังกำลังเดี๋ยว
จาวิทเทิร์น
ยกหน้าพี่น้อยยกหน้า
อ่าเอาขึ้นมา เอารถขึ้นมา
หมดเลยทีนี้ เอาเชือกมาทั้งพี่มาดิ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็น รอเชือกก่อน
ขึ้นรถแล้วก็พุ่งไปแรง
รถมันจะมาเอง ตามเชือก
ๆเดี๋ยวถอยถอยถอย
เออขึ้น
เลย
ได้แล้วได้แล้ว
เลยทีนี้ เชือกออกเลย โอ้ยเอาอีกแล้วขอสอกหมากูอีกแล้ว นะ โอ้ย
กำลังรอเลยเมื่อกี้เนี่ย
ตายแล้วบ้าเนี่ยเอารถขึ้นยังไงล่ะบ้าเนี่ย
โอ้ย กำลังสิเอาออกปากยองว่าป้าฟุงคือได้วะ
ตามไปเที่ยวหักละ
ขี่ไปให้ปะ พี่ขี่ไปให้ปะ
เอาเชือกเอาเชือกเอาเชือก
หรือว่ายังไง
เชือกเชือกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วนะ
เชือกก่อนเชือกก่อน
เออ
เอาขาเจ้าออกเดี๋ยวให้ป๋าเราออกกันป๋าเรา
เดี๋ยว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 
โอเคไป
ออกกัน
พูดอ่ะอีโตนปลาแล้วแม่
กำลังรอเลย
โอ้
ลูกก็ว่าอะไร
คิ้วขึ้นแล้ว
หมุนอุยปุยเสือป่า
ไม่อยากเฝ้า
อาชีพบอครับ
โอ้ยอยากปาก
บ่อาจบ่
ไม่ยังละป่า
บ่
มันไปนู่นเลยนู่นเลย
นี่ยังวะ
ตับ
เหยียบอย่าง
เออมันเหยียบไม่เนี่ยล่ะบ่อย่าไปสนใจกับมันไปเฮา
มันไม่มีพื้นเลยล่ะ
เออ คือบอ
เปลี่ยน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 
เอาดับดับดับ
สู้เปล่าเขาส่งหมาสู้เปล่า เฮ้ยมันต้องเอาให้สุดดิวะเอาให้สุดดิวะ
เออสุดยอด
เอ อ ข้อศอกหมากู
โอ้ยถ้าแบบนี้บอกจะไปกับจ่าบุ๋มโอ้
เออ เอาไม่ยังเนาะ
ไปโอ้ย อีหยังของมันวะ โอ้โอ้ยถึงอะไร
เลยไม่ต้อง
แรงแรงหน่อยแรงแรงนิดนึงก็ตามของท่าน
มีแต่คนเป็นห่วงนะครับ <laughs> จ้าเป็นไงจ้า จ้าเคลียร์ทางแล้วจ้า
เอาตัวเองให้รอดครับ
นะโบกมือหน่อยจ้า
เบิ้งเบิ้งเลยการการการมือการมือ
อะไรกัน เอา จับเปิ้ลเทิน
จ้า
ว่าเดี๋ยวว่ากันเด้อขอสูบยาก่อน
เอาไปสู้ไปจ้าเอ้ย
แห้งก่อนไม่ได้สูบยา